ได้ปลัดกระทรวงดีๆตอนช่วงหวัดนก เหมือนกัน ตอนหวัดนกเหมือนกันผม ผมต้องฟังทั้งปศุสัตว์ ต้องฟังทั้งหมอ ต้องฟังทั้งหมอกรมโรคติดต่อ ต้องฟังทั้ง กรมวิทยาศาสตร์เออสวทช ทุกคนมาให้ข้อมูลผมผมประชุม เรียบร้อยก็สั่งการ จนผลสุดท้ายเนี่ยผมดูแล้วเอ้ยตายแล้ว คนมันไม่ยอมกินไก่ ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วไอ้แม่ค้าขายไก่อะไรในตลาดขายไม่ได้ แล้วผมก็เลยเรียกทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรเข้ามาเขาบอกถ้าต้มแปดสิบองศาเนี่ยเชื้อมันตายหมดแล้วครับไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่ต้องห่วง ผมก็เลย ไปกินไก่โชว์ ปรากฏหลายประเทศตามเลยนะกินไก่โชว์ไม่แถว เพราะว่าเราเราเห็นว่า เมื่อมันเราเป็นผู้นำ เราต้องกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะต้อง นำเขา นะครับเสี่ยงเราต้องเสี่ยงก่อน แต่ว่าเราต้องมี การศึกษาให้เข้าใจ อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่า ผู้นำที่ดีเนี่ย ต้องเป็น ผู้เล่าเรื่อง ที่ดี ถ้าเราไม่สามารถเล่าเรื่องราวให้คนฟังได้เข้าใจดีๆเนี่ยเขาก็ตามเราไม่ถูก ผมเล่าให้ข้าราชการฟังไม่พอ ผมเอารายการนายกพบประชาชนไปเล่าให้ประชาชนฟัง แล้วข้าราชการชั้นข้างล่างที่ไม่ค่อยได้มาประชุมกับผมก็ถือโอกาสฟัง เขาเลยรู้ว่าเราคิดอะไร และเราต้องการอะไรเราจะเดินไปทางไหนเขาก็ให้ความร่วมมือได้เต็มที่ แล้วแต่อย่าลืมนะว่าเราเมื่อเขาเขาร่วมมือกับเราเขาทำงานกับเราเราก็ต้องคิดว่าเราจะดูแลเขาอย่างไร ผมก็คิดระบบโบนัสขึ้นมานะครับมีการให้โบนัสข้าราชการซึ่งไม่ควรเมื่อก่อนไม่มี นะครับ แล้วก็ เขาร้องเรียนเรื่อง การบริการไม่ดีผมก็ตั้ง one stop service ผมทำแม้กระทั่งว่า จะไปทำบัตรประชาชนตามสถานีรถไฟใต้ดินยังได้ ก็ตอนนั้นก็ยอมรับว่าคุณวิษณุเขาก็เป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งที่ไปช่วยทำเรื่องนี้ นะ ก็ไปช่วยกันทำ
ครับผมย้อนไปเรื่อง สี่ เอ็ม ที่คุณโทนี่พูดนะครับผมว่าเรื่อง M ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวสุดท้ายคือตัว management อย่างที่คุณโท นี่ก็คือเรื่อง leadership นะครับ คือมันมี อาจารย์ บริหารจัดการระดับโลกที่คนที่ พูดถึงว่า ผู้นำเนี่ยมีอยู่สองแบบคือผู้นำที่เป็นนักฟังกับผู้นำที่เป็นนักอ่าน ซึ่งถ้าหาก คนที่เป็นนักฟังเนี่ยถ้าหากแบบได้มีโอกาสฟังเยอะๆแล้วก็จะทำให้สามารถจะรวบรวมความรู้หรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยจากคนต่างๆเนี่ยเอามาใช้และตกผลึกและไปทำในแง่ของการตัดสินใจได้ อีกคนหนึ่งก็คือที่ทำเป็นนักอ่านเนี่ยก็คืออ่านหนังสือเยอะๆมากมายนะครับก็จะสามารถ สิ่งที่เป็น จากคนที่เป็นนักคิดที่เขียนหนังสือเนี่ยมาใช้ นั้นมันก็ตรงหลักการอย่างที่คุณโทนี่เคยพูดเรื่อง outside in นะการนำเอาความรู้จากการฟังหรือจากการอ่านก็ตามนะคือเท่าที่ผมผมทำงานคุณโทนี่เนี่ยคุณโทนี่เป็นนักอ่านแน่ๆอ่านหนังสือเยอะมากอ่านจนกระทั่งถึงขนาดมีทำเป็นหนังสือรวบรวมว่าหนังสือที่นายกรัฐมนตรีแนะนำร้อยเล่มให้อ่านคืออะไรนะ อันนึงที่คนไม่ค่อยไม่ค่อยรู้แต่ว่าผมรู้จากการนั่งทำงานด้วยกันทั้งในครม.หรือจากการประชุมวงเล็กก็ตามนะคุณโทนี่เนี่ยจะเป็นนักฟัง เพราะฉะนั้นอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณโทนี่เล่าว่าตอนมีเรื่องหวัดนกหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็จะ ให้คนมาแล้วก็เล่าว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างไรแล้วก็สุดท้ายแล้วเอาวิเคราะห์แล้วสรุปว่าสุดท้ายสรุปจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับงั้นอันนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นผู้นำแต่ว่ามีผู้นำบางคนนะคืออ่านก็ไม่อ่านนะฟังก็ไม่ค่อยฟังด้วยนะครับ ผมเคยเจอคนหนึ่งซึ่งเคยรับเชิญเป็นที่ปรึกษาเป็นนักบริหารที่เอ่ยชื่อไปใครๆก็รู้จักกันนะครับ พอไปสรุปเรื่องเอ่อเกี่ยวกับแนวคิดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วเตรียมจะฉายสไลด์ presentation ฉายไปได้สัก สองสาม แผ่นผู้เอ่อผู้นำท่านนั้นก็บอกว่าพอพอรู้หมดละไม่ต้องฉายต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นก็ก็ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าน่าสลดใจพอสมควรว่าอันนั้นเป็นเหตุที่ทำให้การบริหารจัดการการนำเนี่ยถึงได้ได้ล้มเหลว เรื่องเกี่ยวกับแมนเนี่ย ผมมีเรื่องที่เสริมคุณตัวนี้นิดนึงก็คือว่าเคยเล่าไปแล้วว่ารัฐมนตรีเนี่ยเปลี่ยนบ่อยมากนะฮะเปลี่ยนจนกระทั่ง ชนิดที่ว่าทุกคนต้องแข่งกันทำงานหกเดือนมักจะเปลี่ยนครั้งครั้งหนึ่งหรือถ้ายกตัวอย่างเร็วๆอย่างของคุณชัชชาติก็แบบเดียวกันใช่ไหมครับเราก็จะเห็นเลยว่าคุณชัชชาติเพียงแค่ก่อนหน้าที่จะได้รับการ รับรองก็ลงไปก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงภายในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นสองสามวันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางเท้านี้เป็นต้นงั้นผมว่าคืออยู่ที่ว่าตัวนายกรัฐมนตรีตัวรัฐมนตรีเนี่ยเอาใจใส่ มีการพูดถึงเรื่องนโยบายวิสัยทัศน์อย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างลงลุยงานจริงๆคือมันหมดสมัยแล้วครับคนที่เป็นนายกหรือคนที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยสั่งงานเสร็จแล้วก็ถือว่าให้ราชการไปทำเพราะว่าต้องลุยงานเอาจริงเอาจังทำงานเป็นตัวอย่างแล้วผมว่าราชการต่างๆทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วขอให้มีผู้นำที่เดินหน้าให้คนเห็นว่าเป็นตัวอย่างที่ดีได้คุณชัชชาติตื่นตีสี่ คนอื่นก็ต้องก็ต้องก็ต้องขยันด้วยนะครับมันก็คงแบบเดียวกันคุณโทนี่ตอนครั้งก่อนๆนี่เคยเล่าให้ฟังว่าคุณโทนี่ทำงานทุกวันแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยพอมีตารางงานที่การประชุมเนี่ยยกเลิกคุณโทนี่ก็จะบอกตัวเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณหมอพรหมินทร์บอกว่าไอ้เชิญคนนั้นคนนี้มา ถูกยกเลิกไปนี่เป็นต้นเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ยอมเลิกจนกระทั่งนักข่าว แซวกันนะฮะก็พูดเข้าหูว่าเนี่ยตอนนั้นนายกรัฐมนตรีทำงานหนักมากกินยาบ้าหรือเปล่านี่เป็นต้น
<laughs>